สวัสดีครับดร.ออยครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนนะฮะอยากจะหลุดพ้นแล้วก็หลายคนก็อยู่ในท่ามกลางของความเครียดความวิตกกังวลมากมายเลยมีสมุนไพรอะไรบ้างครับที่จะมีเป็นตัวช่วยสำหรับอาการเหล่านี้ได้บ้างครับดร.ครับ
ที่ออยชอบมากเลยนะคะตัวแรกเนี่ยเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวเนี่ยมีสาร gamma oryzanol ค่ะมันจะไปทำให้ตัวรับฮิสตามีนในสมองเนี่ยทำงานลดลง
ครับ
มันจะส่งผลทำให้หลับลึกหลับสบายเพราะหลายๆคนที่เครียดเนี่ยค่ะเขาจะแบบมีอาการที่นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับทำให้ภาวะต่างๆของร่างกายมันแปรปรวนไปหมดเลยก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะ วิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าตามมาได้อย่างเงี้ยค่ะส่วนสมุนไพรตัวที่2นะคะก็คือดอกคาโมไมล์มันจะมีสรรพคุณที่ทำให้คลายเครียดแล้วก็นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวที่3ก็คือตัวเจียวกุหลาบเป็นสมุนไพรที่ชาญฉลาดเลยนะคะเขาจะดูก่อนว่าร่างกายเนี่ยเป็นยังไงถ้าร่างกายอ่อนแอเขาก็จะช่วยให้พลังงานทำให้ร่างกายเนี่ยมันกระปรี้กระเป๋าแต่ถ้าร่างกายของเราทำงานมากเกินไปตัวเจียวกู้หลานเนี่ยก็จะทำให้ระบบประสาทที่ตื่นเต้นเนี่ยค่ะสงบลงมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือกลุ่มสารอาหารตัวแรกก็คือตัว L-arginine ตัว L-arginine เนี่ยนะคะมันจะทำให้หลอดเลือดทั้งร่างกายเนี่ยค่ะมันขยายตัวก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นทำให้อาหารแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยค่ะไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้มากขึ้น ตัวที่2นะคะก็คือตัวแมกนีเซียมตัวแมกนีเซียมเนี่ยค่ะมันจะไปกระตุ้นทำให้กาบาเนี่ยจะเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียดค่ะถ้าเราไปกระตุ้นกาบาเนี่ยจะทำให้เกิดความผ่อนคลายหลับสบายแล้วก็ลดอาการวิตกกังวลค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นสารอาหารที่เหมาะสำหรับคนเครียดเลยก็คือวิตามิน B วิตามิน B ที่เหมาะนะคะมีวิตามิน B1 B2 ตัวนี้จะเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานนอกจากนี้ก็จะมีวิตามิน B3 B6 B12 ตัวนี้จะบำรุงประสาททำให้สารสื่อประสาททำงานได้ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังซ่อมแซมพวกเม็ดเลือดแดงและก็ DNA ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ท่านดร.ออยได้กล่าวไปทั้งหมดนี้นะครับรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่ชื่อว่าเพิ่มสุขผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกแบบมาก็คือเหมาะกับใครบ้างครับ
ออยเชื่อว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยเครียดมาแล้วแหละแต่บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมความเครียดได้ ความเครียดในระยะสั้นเนี่ยมันดีนะคะ
อืม
มันทำให้เราเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนต่อสู้กับงานได้
อืมครับ
แต่ยังไงก็ตามถ้าเราเครียดนานๆเครียดสะสมเนี่ยมันจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเสียสภาพไปเลยทั้งระบบภูมิคุ้มกันถูกทำลายทำให้ร่างกายเนี่ยเราเป็นโรคได้ง่ายทำลายระบบทางเดินอาหารเราก็เป็นโรคกระเพาะทำลายระบบหัวใจระบบเส้นเลือดอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวขึ้นมาได้แล้วก็ระบบอื่นๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรจะควบคุมความเครียดไม่ให้เครียดจนเกินไปเครียดให้พอเหมาะอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลายๆคนไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็รับประทานยานอนหลับก็จะมีปัญหาที่ตามมาค่อนข้างเยอะนะคะถึงแม้ว่ายานอนหลับจะเห็นผลเร็วแต่ยานอนหลับเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอย่างเช่นทานแล้วคุณภาพการหลับมันไม่ดีพอ พอตื่นมาปุ๊บมันก็จะไม่สดใส
ครับ
อาจจะมีอาการเบลอ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะทำลายความจำเราได้ ในการรับประทานระยะยาวเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะออยก็เลยพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรแล้วก็เป็นสารอาหารของเราเนี่ยแหละค่ะสารกลุ่มนี้มันก็มีประสิทธิภาพอยู่นะคะข้อดีของเขาก็คือเขาจะทำให้คุณภาพการนอนหลับเนี่ยค่ะมันดีขึ้นหลับลึกขึ้นแล้วก็หลับยาวนานขึ้นนอกจากนี้เวลาตื่นขึ้นมามันจะสดใสเลยแล้วก็ที่สำคัญไม่มีผลต่อความจำค่ะแต่มันก็จะมีข้อจำกัดเมื่อเปรียบเทียบกับยาก็คือมันอาจจะเห็นผลช้านิดนึงเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ยาเนาะมันเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นสารอาหารอาจจะต้องให้เวลากับมันนิดนึงให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆปรับตัวค่ะ
อืม อืม ครับวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ออยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ